ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบในเกมกีฬาการต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านครับผม เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับผมวิม่วนไง่กรุ๊บนะครับผมสำบายดีไปยังพี่น้องสปป.ลาวพร้อมครับผม ก็ทักทายไปยังทุกท่านที่ชื่นชอบนกเขาใหญ่ในศาสตร์และศิลป์นะครับผม วันนี้พาทุกท่านเดินทางมาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ สภาพหมายจังหวัดกาญจนบุรีตรงนี้เป็นอำเภอบ่อพลอย เขตติดต่ออำเภอพนมทวนนะครับ สองอำเภอนี่เป็นเขตติดต่อกันนะฮะก็มาเล่นเดินทางมาค่อนข้างที่จะไกลนะครับผม ดูจากเข็มกิโลตอนนี้กดมาจากบ้านจากสมุทรสาครประมาณ170 โลนะฮะ ถึงหมาย นะครับคือเดามาสุ่มมานะครับทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะมี ตัวหรือเปล่านะฮะมาพอมาถึงหมายนะครับทุกคนตอนนี้เวลาประมาณ 7:30 น.นะฮะ คือ 7 โมงเช้า 7 โมงครึ่งนะครับ หมอก มองไม่เห็นป่าเลยนะฮะ ดูนะครับทุกคน หมอกนะฮะไม่เห็นป่าเลยอะ เต็มไปเลยหมอกดูดิ สภาพไม้ก็ไม่เห็นเลยนะครับ เต็มไปหมดเลยหมอกนะฮะ สภาพไม้มันก็จะเป็น ลานมันนะครับทุกคน ก็จะเป็นป่ามันแล้วก็จะมีป่าอ้อยแล้วก็จะมีสวนข้าวโพดป่าข้าวโพด ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ 7:30 นแล้วก็ยัง เรียกได้ว่ายังมีหมอกอยู่เลย อากาศก็เย็นมาก เนี่ยถ้าอย่างมองอย่างนี้นะทุกคนแบบ หมอกนี่โปรยๆเลยนะฮะ เนี่ย เห็นเลยว่าเป็นเม็ดหมอกมาเหมือนฝนเลยนะครับ 7 โมงแล้วนะฮะยังไม่เห็นพระอาทิตย์เลยถือว่า ไม่รู้ว่าจะได้ต่อหรือเปล่านะครับผมสำหรับวันนี้ ผมเอาเป็นนกฝึกนั่นแหละครับผมก็ เป็นเจ้าเลเซอร์ นะฮะแล้วก็เจ้าหยกเพชร เจ้าเลเซอร์ออกป่ามาได้ 4-5 ครั้งนะครับ ส่วนเจ้าหยกเพชรก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะครับมาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมเขตอำเภอบ่อพลอยติดต่อกับอำเภอพนมทวน นะฮะสภาพหมายก็จะเป็นป่ามันเป็นโคก นะฮะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเขานะครับเขาจะปลูกเป็น ที่โล่งเยอะมากนะครับไม่เหมือนกับโซนที่ผมไปเพชรบุรีภูเขามันจะเป็นลูกเป็นลูกเป็นลูกติดกันภูเขตฝั่งนู้นเขาจะปลูกสับปะรดกันนะครับเพชรบุรี แต่ว่าพอมากาญจนบุรีนี่เขาจะเป็น มันนะครับแล้วก็อ้อยนะฮะส่วนใหญ่นะครับเพราะนั้นเวลาที่เราใส่เราก็จะใส่ได้เฉพาะ มันจะเป็นเขตติดต่อกันเป็นชายแดน ชาย ของที่ใครมันจะเงี้ยจะเป็นต้นไม้นะครับผมก็ เราจะหาต่อแบบนั้นนะครับผม วันนี้ก็เดินทางมาอีกหนึ่งท่านนะฮะ มากับอาจารย์พลนี่ครับผมอาจารย์พลกำลัง สวัสดีครับอาจารย์พล
สวัสดีครับ
วันนี้เดินทางมากับอาจารย์พล2คนนะฮะ เพื่อที่จะมาไล่เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในป่าภูเขา กับ นก คู่ใจตัวไหนมาบ้างเอ่ยวันนี้อาจารย์พล
เจ้าหลิวก็ เจ้ากังหันลมแล้วก็เอานกใหม่มาหัดอีกตัวหนึ่งครับ
ชื่อว่าเจ้าเฉิม
ไอ้ เจ้าเชิม
นะครับตัวนี้ผมเป็นคนตั้งชื่อให้นะฮะเจ้าเฉิม
เพิ่งจะออกครั้งแรกอะ
<laughs> นกอายุกง4 เดือน5 เดือนไม่ถึง5 เดือนดีไหมฮะ
เอามาออกเก็บเกี่ยวประสบการณ์เนี่ย
วันนี้ก็มีเจ้าหลิวคารมเนาะแล้วก็
กังหันลม
เจ้ากังหันลม
ตัวเดิม
แล้วก็เอาเจ้าเฉิมมาเอามาฝึก ปกติแกก็จะมีอีกตัวหนึ่งเจ้าอสูร แล้วก็ มีอีกไหม
มีสี่ตัวนี่แหละ
มี4ตัวที่พอออกฝึกออก เก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้นะครับ เราก็คงต้องมาหาเก็บเกี่ยวประสบการณ์นกอาจารย์พลก็เพิ่งจะออกป่าพร้อมๆกันกับเจ้าเลเซอร์นะครับก็ประมาณ 4-5 ครั้ง 6 ครั้งนี่แหละครับออกป่าก็ปีนี้ทั้งปีก็คงจะได้ฝึกกันยาวๆเนาะ ก็หาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ยาวๆจะได้มีประสบการณ์เยอะๆในการที่เราเอานกมาเจอนกป่าเยอะๆนั่นหมายความว่านกเราจะได้มีประสบการณ์เยอะเจอนกป่าเยอะนะฮะ ก็เก็บเกี่ยวกันไปก็มาลุ้นกันว่าวันนี้จะหมานหรือไม่หมานนะครับผม
จะหมานไม่หมานยังไม่รู้สภาพไม่เคยมาไม่ชินเนอะพื้นที่
กับสภาพไม้แบบนี้ <laughs> ไม้ก็ไม้ใหม่ไม้แปลกมาถึงแถมยังหมอกเต็มเลย ขับรถมาตามทางนี่หมอก
นี่2 โมงอะยังมืดอยู่
จะ2 โมงแล้วหมอกยังเต็มอยู่เลยนะทุกคนนี่ดู แล้วนกป่าก็ยังไม่ขันดีนะฮะแต่ว่าก็ได้ยินเสียงอยู่นะครับผมก็
ได้ยินขันอยู่ตัวไป
ได้ยินเสียงขันอยู่ตัวหนึ่งอยู่ในป่าตรงนู้นนะฮะเป็นป่าเห็นเป็นชายป่าเห็นไหมครับ ตรงนู้นนะ สำหรับปีนี้ผมก็คงจะมีนกฝึก อยู่2ตัวนี่แหละครับผมเหลืออยู่แค่2ตัว นะฮะพรีเมียมไดเกียวก็ นายใหม่เขาเอาไปเลี้ยงดูนะครับผมไปดูแล ผมก็จะมีเหลือแค่เป็น เจ้าเลเซอร์แล้วก็เจ้า หยกเพชรแล้วก็แสงทิพย์แสงทิพย์เป็นหลิวตันแสงทิพย์ยังไม่ได้เอาออกมาฮะก็แสงทิพย์ก็ออกมาครั้งหนึ่ง2ครั้งนี่แหละครับผมแต่ว่าผมเห็นว่าเป็นหลิวตันก็เก็บไว้บ้านนั่นแหละ เอาไว้ตอนนี้ก็จะเอาเป็นเลเซอร์แล้วก็หยกเพชรมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก่อนถ้า2ตัวนี้ถ้าเกิดอุบัติเหตุ หรือเล่นไม่ได้หรือถ่ายขนผัดขน ก็จะเอาแสงทิพย์ขึ้นมาเล่นนะครับผมก็จะมีอยู่3ตัวนะฮะเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมถ่ายให้ชมนะครับผมว่านกผมเหลือกี่ตัวแล้วนกฝึกมันมีเท่าไหร่นะครับโอเค ตอนนี้ก็รอลุ้นว่า เมื่อไหร่แดดจะออกนะครับผม นี่จะ2 โมงแล้วนะฮะรอลุ้นกันว่าเมื่อไหร่แดดจะออกเราเอาพะเนียดมาแซมกันที่ป่านะดูไม่มีใบไม้เลยไม่รู้เอาใบไม้อะไรมาแซมเนี่ยเขาเรียกว่าชื่อว่าใบไม้อะไรอาจารย์พล
ต้นแจงใบแจง
ฮะ
แจง
ต้นแจง มันกินได้ปะ
บัวได้
เขาเจ้าปลูกไว้เห็นอย่างนี้มันขึ้นเอง
มันขึ้นเอง
เนี่ยนี่นะครับทุกคนต้นมัน
เกี่ยวหาเก็บเอาอย่างนี้แหละแซมไม่มี
ไม่รู้ว่าจะ แห้งเหี่ยวหรือเปล่านะครับต้นแจงเหมือนกันผมก็ไม่รู้จักชื่อหรอก หางมดแดง <laughs> หางมดแดงใส่ตืม อ่ะทุกคน ก็ประมาณนี้ครับผม ก็รอลุ้นรอติดตามว่าจะมีแต้มกันหรือเปล่านะครับผมก็ภาวนาให้แดด ขึ้นมาไวๆแล้วก็หมอกรีบจางๆไปนะฮะก็จะได้รู้กันว่า จะมีหรือเปล่านกนะครับผมที่จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอบ่อพลอยเขตติดต่ออำเภอพนมทวน นะครับรอลุ้นรอติดตามครับทุกคน อ่ะก็โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็ประมาณ9 โมงแล้วนะฮะ หลังจากเมื่อเช้าลองเอาไปเช็คดูตรงริมป่านู้นนะครับ ของหมายที่เราเดามานะฮะก็นกพอมีนะครับมีตัวหนึ่งสองตัวแต่ว่า เหมือนจะไม่ยอมมาเถียงนกต่อเรานะครับแต่ว่าตอนนั้นผมเดินไปหาอาจารย์พลนกป่าเข้าร่วมของอาจารย์พลตรงนู้นนะฮะ ทีนี้ก็นกป่าก็ตกใจผมก็บินไปนะครับ เรามาหมายใหม่นะครับทุกคนมันมองไม่เห็นอ่ะ เราเดาหมายมานะครับไม่รู้ถ้าเดาเจอ แหล่งเจอตัวเจอที่อย่างนี้นะฮะก็มีโอกาสที่จะได้นะฮะ แต่ว่า ดูเหมือนว่าจะ หมายแรกเราก็ ยังไม่เจอตัวนะครับตอนนี้ผมก็เก็บนกมาแล้วนะฮะนี่ แต่พอผมเก็บนกมานะทุกคน นกป่ามาขันเต็มเลยอ่ะ นู่นอ่ะ พอผมเก็บนกมา นกป่าดันกลับมาขันนะครับทีนี้น่าเสียดายมากๆเลย ตอนนี้ผมบอกให้อาจารย์พลเก็บนกแล้วนะฮะว่าจะย้ายหมายไป นกอยู่ในป่าเนี่ยตีนป่า ตีนดอนตีนโพน สภาพไม้ เดินไกลครับแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นว่าอาจารย์พลจะมีแต้มมาหรือเปล่าแกไปใส่ด้านนู้น ผมไปใส่ด้านนี้ฮะ รอลุ้นว่าอาจารย์พลจะมีแต้มมาหรือเปล่านะครับ อ้าวมาแล้วนะครับอาจารย์พล <laughs> เห็นไหน
ไม่ค่อยมีนกเถียง
ไม่เคยมีนกเถียงเนาะ บัดพอเขาเก็บมาแล้วก็จะงัน
ขัน
ก็ขันใส่กันหึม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 นะ นี่ของอาจารย์ผมก็มีเข้าร่วมนะครับผมพอดีผมเดินไปหาแกนกก็เลยตื่นตกใจบินออกไป นี่เจ้า กังหันลมแล้วก็เจ้าหลิวคลม ย้ายเนาะ
ย้าย
ย้ายหมายไปหานกที่ชุมๆตรงนี้มันไม่ค่อยชุมเท่าไหร่ อ่ะก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะย้ายหมายกันนะฮะ เดี๋ยวไปเดาไปมั่วแล้วครับผมหมายแปลก แต่ก็สนุกดีนะครับผมมันมีความท้าทายความตื่นเต้นดีนะครับถ้าเราไปเจอ หมายที่มีนกนะครับก็โอเคนะฮะก็ถือว่าได้เล่นกันยาวๆแต่นี่ มันดูเหมือน แทบที่จะไม่มีนะครับตัวหนึ่งสองตัวนี่ถือว่าไม่มีนกนะฮะเพราะว่านกต่อเรามัน4ตัวนะครับ อ่ะยังไงท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามมาให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวรอลุ้นกัน ว่าหมายหน้าเราจะมีแต้มหรือเปล่านะครับทุกคนรอลุ้นรอติดตามครับ อ่ะก็โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราย้ายหมายมา แล้วล่ะฮะ ก็เอาเจ้าเลเซอร์ขึ้นแล้วนะครับผมกับเจ้าหยกเพชรนะฮะ ก็สภาพไม้ก็จะเป็น ประมาณนี้ครับตัวนี้เป็นป่ามันแล้วก็ เป็นป่ามันนะฮะเหมือนป่าบ้านนอกเราเลยนะครับ ตอนนี้อาจารย์พลก็เอานกไปใส่อยู่นะฮะ ก็ต้องรอลุ้นกันว่า จะมีตัวมาร่วมหรือเปล่านะครับทุกคน แต่นกป่าพอมีอยู่นะฮะเถียงอยู่รอลุ้นรอติดตามครับ อ่ะก็โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ เรากำลังจะ ย้ายหมายนะครับหมายนี้นกไม่ตีเลย มาไม่ถูกจุดไม่ถูกที่นะครับทุกคน ก็จะหาจุดหาที่ยากลำบากอยู่นะฮะ ก็จะเป็นย้ายไปหมายที่3แล้วล่ะตอนนี้ก็จะน่าจะเที่ยงแล้วล่ะ <laughs> เห็นยังไงอาจารย์พล
โอ้ไม่เข้าตีเลย
นกไม่เข้าตีนะครับผม
มาอยู่มารวมแต่ว่าไม่ตี
เขาล่มดีอยู่ที่ตัวนี้เนาะ เขาได้ยินอยู่ตัวนี้ตัวที่มาร่วมมากันนี่
มันมาหนูมันอยู่บนปลายอยู่หรอมันไม่ยอมเข้าลงมาตี
มันบนลงเนาะ
นกก็สุดปัญญาแล้ว
เออ
นกก็นำเอาจนเมื่อย
เมื่อยละ ง่ายไหมตัวเฮา
นี่ไอ้นี่ก็ขัดอยู่เลย
บ่
<laughs> ขัดหน่อยเดียวอ่ะ
<laughs> เริ่มเป็นฮะทำมาเล่น ไปเรื่อยๆเด้อ เก่งตัวเนาะ
นก ไม่ตี
เหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องเอ้ยยากทุกข์ยากลำบาก เอ้ย ลำบากวันนี้ยังพากันมาอยู่ตอนนกกันเลย <laughs> เหงื่อแตกเหงื่อแตกฉันทนกันเลย นกป้ากับว่าตี นกต่อกับ
นะ
บ่เก่งไป เดี๋ยวไปเจอกันหมายหน้าครับ
เห็นทีมันเข้าตีเลย ยังมีแล้วนี่อยู่ที่ไหน เป็นไหนครับเนี่ย
มองเล่นนะ นี่ดิ แห้งแรงครับวะ ที่นี่ที่ไหนครับ นี่คือบิวนะครับ เป็นอะไรที่อยู่ที่เมืองกาญนะครับผมกาญจนบุรีนะฮะตอนนี้ กำลังหาหมายอยู่นะครับ อ่ะไปกล้องมา ตอนนี้เรากำลังหาหมายอยู่นะครับทุกคนก็ ยังไม่เจอนะครับแต่มาเจอวิวที่สวยนะฮะกับเจ้าเลเซอร์ว่าจะลองเช็คดูสภาพดูแต่ว่าไม่รู้จะเช็คหรือเปล่านะครับอาจจะมาถ่ายรูปแล้วก็จะ กลับ <laughs> หาหมายใหม่นะครับนี่เจ้าเลเซอร์ก็มองอยู่ ปกติแล้วถ้าเจ้าเลเซอร์เห็นมันก็จะขันหาเลยนะฮะนี่น่าจะไม่มีตัวแต่ว่าวิวโคตรสวยครับทุกคน นี่
อืม
อ่ะก็โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ ย้ายหมายไปย้ายหมายมาย้ายไปย้ายมาจนหลงหมายนะครับ หลังจากที่เราว่าจะไปหาที่ทานข้าวทานอะไรกันนะครับ หลงหมายนะครับทุกคน <laughs> หลงมาในเมือง ตอนนี้กำลังเลยก็เลยเดินทางกลับเลยนะครับ เพราะว่า รถเส้นนี้ มันเป็นรถที่เส้นที่ค่อนข้าง รถติดนะครับผมเวลาคนมาจากเที่ยวจากเมืองกาญอย่างนี้นะฮะใครที่เดินทางเส้น จากเมืองกาญนะฮะไปเที่ยวแล้วก็ไปยังกรุงเทพอย่างนี้นะ จะรู้นะครับผมว่า รถมันติดแค่ไหนนะครับรถมันเยอะไฟแดงเยอะนะครับผมเส้น บ้านโป่งกาญจนบุรี นะเส้นนี้ไฟแดงมันเยอะแล้วก็มายังนครปฐม เยอะนะครับผมเส้นเพชรเกษมไฟแดงเยอะใช้เวลาเดินทาง ค่อนข้างที่จะนานนะครับก็เลย นั่นแหละบวกลบคูณหารก็คือทีแรก เราจะไปย้ายหมายหาตำแหน่งอื่นๆนะฮะทุกคนทีนี้หลงหมาย ย้ายไป ขับไปเรื่อยเอ้าทำไมมันเริ่มมีบ้านคนทีแรกมันมีแต่ป่าภูเขานะทุกคน <laughs> เอาไปมาเริ่มมีบ้านคน ก็เลยหลุดออกมา ก็เลยเดินทาง กลับมาเลยตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะจันพล เป็นยังไง เนี่ยนะข้าวก็ไม่ได้ผ่านกินนะครับทุกคนนี่ดูดิ
กินไก่เล่นหนึ่ง
ก็มากินไก่เล่นในรถนั่นเนี่ย
อืม เฮลเฮล
เอานะฮะ
ไปมาหาที่ต่อนกเลยตกอยู่ในเมืองไม่รู้จักที่มาตกถึงเขตเมืองก็เลยกลับเลย
ไปเดาเส้นทางไปมั่วหาหมายไปมั่วทีนี้มาเจอ เอาทางเป็นทางหลวงทางหลัก งั้นกลับเลยแล้วกันเพราะว่าคลิปนี้เราแห้วเนาะ
อืม
ครับผมก็เป็นทริปที่เรียกได้ว่า
ไม่รู้จัก
ไม่รู้หมายนะครับผมเดาหมายเดาไปมั่วนะฮะก็คิดว่า มีแต่คิดว่านะครับ มีแต่คิดว่าก็คือนั่นแหละก็เลย พลาดกันนะครับผมเป็นการ หลงทางนะฮะ เดี๋ยว จะมากลับมาแก้มืออยู่นะครับผมทุกคนก็แต่ว่ามันต้องใช้เวลาเส้นนี้จริงๆไม่อยากจะมานะฮะทุกคนรถมันติดมากๆนะฮะเส้นกาญจนบุรีเนี่ย มาจากกรุงเทพเนี่ยรถมันติดนะครับผม ก็โอเคนะครับทุกคนก็คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ